ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย ในวันนี้จะเป็นการพยากรณ์ดาวจรในเดือนธันวาคม 2568 เนื้อหาของรายการในวันนี้จะมีอยู่ 4 เรื่องหลักๆ ดังนี้นะครับ 1. ดาวที่ยกย้ายราศีในเดือนธันวาคม 2568 2. ดาวที่เดินวิปริตในเดือนนี้ 3. การพยากรณ์โดยใช้ดาวจรบวกเรือนชะตา 4. พยากรณ์เฉพาะเรื่องที่น่าสนใจคือเรื่องวาสนา การงาน การเงิน และความรัก
สรุปคำพยากรณ์ในเดือนธันวาคม 2568 สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมิถุนนะคะ ในเรื่องวาสนาเจ้าชะตามีเรื่องต้องพูดต้องคุย ระวังคนจะเข้าใจผิดในสิ่งที่เราพูดนะคะ ว่ามันจะเป็นการสร้างปัญหา เพราะว่าดาวพุธไปตกอริ ช่วงปลายเดือนเราจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องวิชาการหรือผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ว่าพฤหัสยังเดินวิปริตนะคะ ก็ระวังเรื่องวิชาการหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ เรื่องงานและเรื่องเงินนะคะสองเรื่องนี้ก็ได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสที่เดินพัก เจ้าชะตาจึงต้องใช้ความรู้ที่พลิกแพลง ความรู้แบบกลับหัวกลับหาง หรือว่าจะมีผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์นักวิชาการ เข้ามาช่วยแบบแปลกๆ ให้ระวังการใช้ปัญญาในทางลบ หรือการอ้างหลักการที่ไม่ถูกต้องทั้งในเรื่องการงานและการเงิน ส่วนในเรื่องความรักดีค่ะ จะได้เดินทางไปกับคนรักคนรู้ใจ มีเรื่องขัดใจกันบ้าง แต่ก็ยังได้เป็นที่รักที่ไว้วางใจ เป็นที่ชื่นชมนับถือของคนรักคนสนิทดีค่ะ
ในเรื่องแรกเราจะมาดูดาวที่ยกย้ายราศีในเดือนธันวาคม 2568 นะครับ ลำดับที่ 1 คือดาวอาทิตย์จะยกจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ 16 ธันวา ลำดับที่ 2 คือดาวอังคารจะยกจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนูเช่นเดียวกัน แต่เป็นวันที่ 6 ธันวา ลำดับที่ 3 คือดาวพุธ เดือนนี้ดาวพุธยก 2 ราศี คือจะยกจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ 7 ธันวา และจะยกต่อไปเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ 26 ธันวา ลำดับที่ 4 คือดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสยกถอยหลังกลับ เพราะว่าเดินพักจะยกจากราศีกรกฎกลับเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่ 23 ธันวา และลำดับที่ 5 คือดาวศุกร์จะยกจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ 22 ธันวานะครับ เรื่องที่ 2 จะเป็นการดูดาวที่โคจรวิปริตในเดือนธันวาคม 2568 นี้ มีดาวเดินวิปริตจำนวน 3 ดวง คือดาวศุกร์เดินเร็วกว่าปกติตลอดทั้งเดือน ศุกร์คือเจ้าแห่งกิเลสสมบัติทำให้เรื่องการเงิน ความรัก ความปรารถนา และแผนการต่างๆ เป็นไปด้วยความเร่งรีบและรวดเร็ว ดาวพฤหัสเดินถอยหลังตลอดทั้งเดือน พฤหัสบดีคือปัญญาบริสุทธิ์เมื่อเดินถอยหลัง เป็นช่วงก่อนที่จะกลับเข้าสู่การโคจรปกติทำให้เดือนนี้เรื่องเกี่ยวกับหลักการ วิชาการ ศาสนา วงการศึกษา แม้กระทั่งวงการยุติธรรม ยังคงเกิดคำถาม มีความสงสัย และมีการเปิดโปงการกระทำที่ผิดพลาดอย่างต่อเนื่อง ก่อให้เกิดวิกฤตศรัทธาต่อไป และสุดท้าย ดาวมฤตยูเดินพักตลอดทั้งเดือน ส่งผลให้เรื่องกรรมเดินมาเช็คบิลเร็วกว่าปกติ หรือที่เรียกว่ากรรมติดจรวดไม่ต้องรอนานนั่นเอง ในตอนนี้จะเป็นการดูดาวที่ได้ก๊กเหล่า ดาวที่ได้ก๊กเหล่าจะเป็นกลุ่มดาวที่ถูกกัน เมื่อโยกถึงกันก็จะมีพลังที่สูงส่ง เกิดเป็นความเด่นชัดของเหตุการณ์ หรือส่งผลให้การกระทำในเรื่องตามดาวนั้นได้ผลดี ในเดือนธันวาคม 2568 ดาวเสาร์หยุดเดินวิปริตทำให้ดาวคู่เสาร์ราหูที่ราศีกุม ส่งผลเป็นความยิ่งใหญ่อลังการ แต่ 78 เป็นความยิ่งใหญ่ที่ต้องสร้างต้องทำขึ้นมาด้วยตนเอง ไม่ใช่บุญบันดาล หรือมาจากวงพันต้นตระกูล นอกจากความยิ่งใหญ่ของ 78 ที่เรารอคอยให้ดาวเสาร์เดินปกติมานานหลายเดือน ยังมีดาวอังคารมากระทบให้เกิดเป็นดาวครบก๊กเหล่า ส่งผลให้ยิ่งแรงขึ้นไปอีก ตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคม อังคารเดินเสิร์ชอยู่ที่ราศีพิจิก นับ 4 ด้วยหลักกระแสสัมพันธ์แบบดาวอังคาร จะโยกถึง 78 พอดี และพอถึงวันที่ 6 ธันวา อังคารจะยกเข้าสู่ราศีธนู ก็โยกหลัง 78 จึงนับว่าได้ก๊กโจร 378 ตลอดทั้งเดือน นอกจากนั้นเมื่อถึงวันที่ 22 ธันวา มีดาวศุกร์เสริฐเดินเข้ามาที่ราศีธนู ได้คู่มิตร 36 โยกหลัง คู่มิตร 78 รวมเป็นก๊กโจรที่สมบูรณ์ 3678 ที่ 2 ราศีคือราศีธนูและราศีกุม เรื่องแบบก๊กโจรนั้นไม่ได้หมายถึงความชั่วร้าย หรือความเสียหายเสมอไป บางคนที่มีดาวประจำตัวที่ถูกกับก๊กโจรก็เห็นว่าเป็นการลัดขั้นตอน เรื่องโลดโผนฉกฉวยโอกาสพลิกสถานการณ์แบบฉับพลันนั้นดีกว่าการมัวไปเสียเวลาไปกับการทำตามขั้นตอนหรือระเบียบประเพณีที่ถูกกำหนดไว้สิ่งเหล่านี้จึงเป็นเรื่องที่โหราศาสตร์มักอธิบายว่าดีกับไม่ดีนั้นก็คือเรื่องหนึ่งและชอบกับไม่ชอบก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งใครชอบก็ว่าดีใครไม่ชอบไม่ถูกกันก็ว่าไม่ดีเช่นนั้นเองเมื่อดาวได้ก๊กโจรก็จะเด่นในทางโลดโผนในตอนพยากรณ์แต่ละราศีทีมงานจะอธิบายว่าดาวก๊กโจรไปตกช่องไหนและส่งผลอย่างไรกับลัคนาของแต่ละราศีกันอีกทีนะครับในช่วงปลายเดือนธันวาคมคือวันที่ 23 ธันวาคมดาวพฤหัสจะยกกลับมาที่ราศีมิถุนเราจะเห็นว่าดาวพฤหัสที่ราศีมิถุนโยกหน้ากับดาวเกตที่ราศีเมษและมีดาวราหูที่ราศีกุมมาโยกหลังดาวเกตทำให้ดาวได้ก๊กวิญญาณ 598 โดยมี center อยู่ที่ดาวเกตราศีเมษก๊กวิญญาณนี้จะโยกถึงการเป็นช่วงเวลาสั้นๆคือ 23 ธันวาปีนี้ไปจนถึงวันที่ 4 มกราคมปีหน้าเพราะวันที่ 5 มกราเกตก็จะยกไปที่ราศีมีนดาวก๊กวิญญาณจะดีในทางจิตวิญญาณและความเชื่อถือศรัทธาเป็นเรื่องบุญกุศลความช่วยเหลือหรือการอุทิศตนแม้ไปตกในช่องเบียนก็ยังดีในเรื่องการคุ้มครองป้องกันให้ปลอดภัยแคล้วคลาดอีกด้วยในตอนพยากรณ์แต่ละราศีเดี๋ยวทีมงานจะอธิบายว่าดาวก๊กวิญญาณไปตกช่องไหนและจะส่งผลอย่างไรสำหรับแต่ละลัคนาราศีนะครับต่อไปจะเป็นการพยากรณ์แต่ละดาวไปดูกันต่อเลยครับ
เรามาเริ่มดูจากดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีพิจิกนะคะสำหรับคนที่มีลัคนาราศีมิถุนอาทิตย์จรไปตกอริ หมายความว่ากว่าจะได้เป็นที่ยอมรับก็ต้องผ่านอุปสรรคให้ได้ซะก่อน หลังวันที่ 16 ไปแล้วอาทิตย์ยกไปเข้าราศีธนูเป็นภพปัตตนิช่วงกลางเดือนไปแล้วทำให้เราได้รับการชื่นชอบชื่นชมจากคนใกล้ตัวนะคะ หรือว่าหุ้นส่วนคนสนิทก็เป็นไปได้ต่อมามาดูอังคารจรนะคะ อังคารเดินเสิร์ชอยู่ที่ราศีพิจิกได้ทำเนียบเกษตร อังคารจรไปตกอริค่ะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ขี้เกียจไม่อยากจะทำอะไร เพราะว่าอุปสรรคเยอะทำอะไรก็ต้องเหนื่อยกว่าเดิม พอถึงวันที่ 6 ธันวาอังคารยกไปเข้าราศีธนูเป็นภพปัตตนิก็ทำให้เราต้องทำในสิ่งใกล้ตัว หรือจะได้เดินทางไปในที่ที่เคยไปเป็นประจำค่ะต่อมาดูดาวพุธค่ะ ดาวพุธจรอยู่ที่ราศีตุลเป็นภพปุตตะทำให้เรามีเรื่องต้องพูดคุยกับลูกหลาน คุยกับลูกน้อง หรืออาจจะเป็นการพูดคุยเพื่อผลประโยชน์ในวันข้างหน้า หลังวันที่ 7 ธันวาไปแล้ว พุธไปเข้าราศีพิจิกตกอริ วันที่ 7 ถึง 26 ธันวาทำให้รู้สึกไม่รู้จะพูดอะไร พูดไปคนก็หาว่าหาเรื่อง หรือบางทีพูดไปโดยไม่ตั้งใจคนอื่นเขาฟังไม่ได้ก็มีนะคะ เมื่อถึงวันที่ 26 ธันวาพุธยกไปเข้าราศีธนู ได้ทำเนียบประเป็นภพปัตตนิ หลัง 26 ไปแล้วก็จะได้พูดคุยกับคนรักคนใกล้ชิด หรือคนที่ยังไม่มีแฟนจะมีคนเข้ามาทักมาคุยด้วยค่ะต่อมาเป็นดาวพฤหัสบดีจรนะคะ เดินพักอยู่ที่ราศีกรกฎได้ทำเนียบมหาอุดพฤหัสพักอยู่ในภพการเงิน จะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเรื่องเงิน หรือจะได้ติดสอยห้อยตามผู้ใหญ่ พอถึงวันที่ 23 ธันวาพฤหัสยกมาเข้าราศีมิถุนนะคะ เป็นภพตนุเลย หลังวันที่ 23 ไปแล้วก็จะมีผู้ใหญ่มาใกล้ชิดมาร่วมด้วยช่วยกัน เราก็จะมีโอกาสได้ใกล้ชิดคนที่อายุมากกว่า ในเดือนนี้ให้ระวังผู้ใหญ่ไว้นิดหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีความรู้มากกว่าเรา อายุมากกว่าแก่กว่าเรา หรือคนที่ดูน่าเชื่อถือกว่าเรา เพราะว่าในเดือนนี้พฤหัสเดินวิปริตนะคะ เขาอาจจะใช้หลักการที่ไม่ถูกต้อง หรือใช้ปัญญาในทางที่ผิดกับเราได้ค่ะ ต่อมาเป็นดาวศุกร์จรนะคะ ดาวศุกร์เดินเสิร์ชอยู่ที่ราศีพิจิกได้ทำเนียบประ ศุกร์จรเข้าภพอริทำให้เรามีเรื่องทุกข์ใจกังวลใจกับสิ่งที่ยังทำไม่สำเร็จ พอถึงวันที่ 22 ธันวาศุกร์ยกไปเข้าราศีธนูได้มหาจักรอยู่ที่ภพปัตตนิหลัง 22 ไปแล้วก็ in love เลยนะคะ มีความรักความสุขความทุกข์ไปกับคนรักคนใกล้ชิดค่ะ ต่อมานะคะเป็นคู่เสาร์และราหูดาวคู่มิตรนี้ แปลว่าความยิ่งใหญ่ พระเสาร์เดินปกติได้ทำเนียบเกษตร และพระราหูได้เกษตรปกิณโชคนะคะสำหรับคนที่อยู่ราศีมิถุน 7-8 คู่นี้จรมาเข้าภพสุภะทำให้เจ้าชะตามีความเจริญก้าวหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นความก้าวหน้าที่เราสร้างเราทำมาด้วยตัวเองนะคะ หรือจะมีเจ้านายผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือของเรา เขาได้ทำในสิ่งยิ่งใหญ่อลังการหรือถ้าแปลเป็นความเชื่อ เจ้าชะตาจะมีศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ มีความคิดในเรื่องที่มันใหญ่โต แต่ก็ยังอยู่ในความคิดนะคะ เพราะว่าเป็นภพสุภะนั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นดาวเกตจรนะคะ เกตจรอยู่ราศีเมษเป็นภพลาภะนะคะ เกตเข้าภพลาภะทำให้เจ้าชะตามีลาภแต่เป็นลาภที่ไม่ใหญ่นะคะ มีลาภเล็กน้อยพอแก้ขัด หรืออาจจะเจอเรื่องปุบปับเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆซึ่งเกิดเหตุขึ้นแบบปุ๊บปั๊บทันทีทันใดค่ะ ต่อมามฤตยูจรนะคะ เดินพักอยู่ที่ราศีพฤษภสำหรับคนมิถุนแล้วก็มฤตยูเข้าภพวินาศะทำให้เป็นเรื่องดีเพราะว่าไม่มีภัยอาเพศ เป็นภาวะปกติ เป็นช่วงฟื้นตัวการพยากรณ์ด้วยดาวจรและเรือนชะตาก็ครบทั้ง10ดวงแล้วนะคะ ต่อมาเรามาดูดาวก๊กโจรกันค่ะ ดาวก๊กโจรจับกลุ่มโยกถึงกันนะคะ ช่วงแรกวันที่ 1-6 ธันวา ดาวก๊กโจร378 อยู่ที่ราศีพิจิกกับกุม สำหรับคนลัคนาราศีมิถุนก็คืออริกับสุภะส่งผลให้เจ้าชะตาต้องลงมือจัดการกับปัญหาอุปสรรคให้ได้ซะก่อน จึงจะได้ฉกฉวยโอกาสให้มีความเจริญก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดตามที่คิดไว้ หลังจากนั้นวันที่ 6 ถึง 22 นะคะ ดาวก๊กโจร 378 อยู่ที่ธนูและกุมเป็นภพปัตตนิกับสุภะทำให้คนรักคนสนิทของเราไปร่วมมือกับผู้ใหญ่เจ้านายที่เราเคารพนับถือกระทำเรื่องแบบโจรๆเช่นการฉกฉวยโอกาสไปวิ่งเต้นเส้นสายไปทำเรื่องสีเทาๆที่สามารถพลิกสถานการณ์ได้ในชั่วข้ามคืน หลังจากนั้นวันที่ 22 ธันวาถึง 14 มกราปีหน้าเลยนะคะ ดาวศุกร์เติมเข้ามาทำให้ครบก๊กโจร 3678 ที่ธนูและกลุ่ม ยังคงเป็นปัตตนิสุภะคนรักคนสนิทร่วมมือกับผู้ใหญ่หรือเจ้านายที่เคารพนับถือทำเรื่องแบบก๊กโจรแต่มีการวางแผนที่แยบยลมากขึ้น ก็เพราะว่ามีดาวศุกร์เติมเข้ามานั่นเองค่ะต่อมาเรามาดูช่วงปลายเดือนนะคะ มีดาวได้ครบก๊กวิญญาณด้วย center อยู่ที่ดาวเกตราศีเมษนะคะ วันที่ 23 ธันวาไปจนถึง 4 มกราปีหน้าสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมิถุนดาวก๊กวิญญาณนี่ก็มา center อยู่ที่ภพลาภะก็หมายความว่าเจ้าชะตาจะได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่กระทำเป็นอย่างดี ได้สมหวังสมปรารถนา แล้วก็จะแคล้วคลาดปลอดจากภัยอันตรายและอุปสรรคต่างๆด้วยค่ะ เราก็ได้รายละเอียดของดวงดาวต่างๆในเดือนธันวาคมกันไปพอสมควรแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาโฟกัสเรื่องที่น่าสนใจก็คือ วาสนาการงานการเงินและความรักไปดูต่อกันเลยค่ะพยากรณ์เรื่องวาสนาสำหรับคนที่มีลัคนาราศีมิถุนในเดือนธันวาคม 2568 ก่อนวันที่ 23 ธันวาไม่มีดาวจรเข้าภพตนุ เราก็มาดูดาวเกษตรเจ้าเรือนเป็นดาวพุธนะคะ จรผ่านราศีตุลและพิจิกก็มาดูเป็นช่วงๆกันเลยค่ะ วันที่ 1-7 ธันวาพุธเจ้าเรือนตนุจรไปเข้าภพปุตตะทำให้เจ้าชะตามีเรื่องต้องเจรจาพูดคุยกับลูกหลานลูกน้อง หรือมีการเจรจากันสำหรับสิ่งที่หวังผลในวันข้างหน้า หลังจากนั้นวันที่ 7-23 ธันวาพุธจรไปตกอริทำให้เจ้าชะตาไม่อยากพูด พูดแล้วเสียหายถ้าตกลงกันได้ก็ไม่ค่อยคุ้มค่าหลังจาก 23 ธันวาเป็นต้นไปนะคะ ก็คือช่วงปลายปีพฤหัสจรมาเข้าภพตนุ แต่ว่าเดินถอยหลัง จะมีผู้ใหญ่มาใกล้ชิดมาคลุกคลีกับเรา แต่ก็ต้องระวังนะคะพฤหัสเดินวิปริต ผู้ใหญ่จะใช้หลักการที่กลับหัวกลับหาง หรืออาจจะใช้ปัญญาในทางที่ผิดได้ค่ะต่อมาเรามาดูเรื่องงานสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีมิถุนในเดือนธันวาคม 2568 ไม่มีดาวจรเข้าพบการงานนะคะ เกษตรเจ้าเรือนก็เป็นดาวพฤหัสจรผ่านราศีกรกฎกับมิถุนมาดูกันค่ะ ช่วงแรกวันที่1ถึง23 ธันวาพฤหัสจรพักอยู่ในภพการเงิน ดังนั้นการงานของเราเนี่ยก็ทำไปเพื่อหวังเงินนะคะ แต่ว่าไปใช้หลักการที่บิดเบี้ยวผิดเพี้ยน หรือใช้ปัญญาความรู้ในทางที่ผิดในการทำงานเพื่อเงินนะคะ หลัง 23 ไปแล้วพฤหัสมายกเข้าภพตนุ หมายความว่าการงานวิ่งเข้ามาหาตัว เจ้าชะตาทำงานโดยใช้ความรู้กลับหัวกลับหาง หรือจะมีผู้ใหญ่นักวิชาการเข้ามาใกล้ชิดเพราะเรื่องงาน และมาใช้ความรู้ใช้ปัญญาที่วิปริตไปจากปกติค่ะ ต่อมาเรามาดูเรื่องเงินนะคะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีมิถุนในเดือนธันวาคม 2568 ช่วงวันที่1ถึง23 ธันวาพฤหัสจรพักอยู่ในภพการเงินทำให้เราจัดการเรื่องเงินด้วยความรู้และปัญญาที่วิปริตผิดแปลกไปจากปกติ อาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเรื่องเงินเงินทองทองแต่ก็อย่าไปไว้ใจมากนะคะ ดาวเดินวิปริตนี่ผู้ใหญ่ก็ใช้หลักการเพี้ยนไปได้เหมือนกัน หลังจาก 23 ธันวาคมพฤหัสยกออกไปนะคะ เราก็มาดูเกษตรเจ้าเรือนแทนนะคะ เกษตรเจ้าเรือนนี้เป็นดาวจันทร์นะคะ เรื่องเงินเป็นค่าใช้จ่ายทั่วไป เกี่ยวกับการกินการอยู่ภายในครอบครัวค่ะ ต่อมาเรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องความรักสำหรับคนที่มีลัคนาราศีมิถุน ถ้าเราสังเกตดูนะคะในเดือนธันวาคม 2568 มีดาวจรในภพปัตตนีหลายดวงเลย กล่าวคือวันที่1ถึง6ธันวาไม่มีดาวนะคะ วันที่6ถึง16มีอังคารดวงเดียว วันที่16ถึง22มีอาทิตย์อังคารนะคะ วันที่22ถึง26มีดาวอาทิตย์อังคารศุกร์และวันที่26ไปจนถึงสิ้นปีมีอาทิตย์อังคารศุกร์และพุธเติมเข้ามา ก็ทำนายรวมเลยค่ะ จะได้เดินทางไปกับคนรักคนรู้ใจนะคะ มีทั้งเรื่องขัดใจกัน แต่ในที่สุดก็ยังได้เป็นที่รักที่ไว้วางใจนะคะ เป็นที่ชื่นชมและยกย่องของคนรักคนสนิทอยู่เสมอค่ะ
ทีมงานก็ขอจบการพยากรณ์ดาวจรสำหรับเดือนธันวาคม 2568 เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ รายการตาณฑวะดาราจรในรอบต่อไป จะเป็นการพยากรณ์รายปี ต้อนรับปีใหม่ 2569 รอคอยติดตามชมกันไว้นะครับ ทีมงานขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของเรา และขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ อวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข สมความมุ่งมา่ปรารถนา และปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถาม ในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้าย ทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ